จ้าสาวนา
จ้าอยู่ดีสำบาย
ได้ไดแหละ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ได้ยินชัดเจนป่ะจ้า
ค่ะค่ะได้ยินแหละ
อืมฝนตกบ่ทางคุณแม่
ค่ะ ฝนตกจ้าฝนกำลังตก
อืมจ้าทางพี่ก็ตกคือกัน
อืม ตกแห้ง
จ้า
ค่ะ
ค่ะแม่ได้ยินชัดเจนเนาะ
ค่ะค่ะ
จ้า
ได้ยินจ้ะได้ยินค่ะ
เสียดายหลายเนาะแม่เนาะเฮากับเขาตั้งแต่เลขวิ่งคือเก่าเสียดายหลาย
อ่า เขาจะเรียกเขาจะเรียกวิ่งกันเรียกลักร้อย
อืมจ้าบ่เป็นหยังสู่ต่อเฮางวดนี้เนาะตามต่อ
สู่ต่อเนาะ
จ้าตามต่อสัญจร
ค่ะ ค่ะ
สัญจรก็สู่เขาเด้อ
ค่ะลูก ค่ะสัญจรเนาะ
จ้าไปแม่ ค่ะตามต่อในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนจ้า
ค่ะ ค่ะ เอาเอาเลยเนาะ
จ้า
เลยเนาะค่ะ เอา ตามต่อ
จ้า
ไอ้บน บนแม่วิ่งเจ็ดกับเก้า
บนวิ่งเจ็ดกับเก้าจ้า
เลขมาครบ
จ้า
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าเจ็ดเก้า
สี่ห้าเจ็ดเก้า
จ้า อัน จับคู่
จ้า
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าห้า
เก้าห้า
จ้าเอาหลักร้อย
หลักร้อย
หลักร้อยมีหนึ่งสองสาม
หลักร้อยมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามจ้ะ
จ้า จับคู่
ค่ะ
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
จะหามแท้
อืมนี่ก็หามนะแม่
ค่ะ อันนี้แม่แม่สี เน้นให้นี่เจ็ดสองกับเก้าสอง
เจ็ดสองกับเก้าสองเน้นจ้ะ
ค่ะสามตัวกับสองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง
เจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
แม่เน้นให้
จ้ะผู้งบน้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะอันนั้นมันเป็นชุดค่ะมันเป็นชุดเต็มหมดเลยอ่ะ
จ้ะ จ้ะแม่
แม่เน้นนี่ก็มีอยู่สองคู่
ค่ะ จ้ะแม่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอา เลขกับเลขล่าง
ล่างจ้า
เลขล่างนี่แม่วิ่งสี่กับแปด
วิ่งไปที่สี่กับแปด
จ้า มาครบ
จ้า
ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์มีหนึ่งมีสี่
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
จ้า จับคู่
จับคู่ค่ะ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
แปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสี่
แปดสี่
แปดห้า
แปดห้า
เก้าห้า
เก้าห้า
แม่เน้นไปที่หนึ่งสี่
จ้า
แปดหนึ่ง
จ้า
แปดห้า
แปดห้าจ้า
เก้าห้า
เก้าห้า
จ้านี่นะสี่คู่
เน้นๆให้สี่คู่จ้า
ค่ะจ้า
คันผู้ใดทุนน้อยก็เอาตัวเน้นเนาะแม่
จ้าค่ะเพราะว่าที่แม่ให้มานี่คือแม่ให้เป็นชุดเต็ม
อืม
ชุดเต็ม
อันนี้คือชุดเต็ม
อันใดเดี๋ยวไปวิเคราะห์เบิ่งกับหลายๆสำนักใส่กันเนาะ
จ้า
อ่า
อืม
ถ้ามันมาจังใดตรงกันจังใดก็จังใส่
ค่ะแม่มีโค้งสุดท้ายบ่
อ่า โค้งสุดท้ายเดี๋ยวแม่อันไปวิเคราะห์เบิ่งก่อนคันแม่ได้โค้งสุดท้ายเหลือหน่อยโตเดี๋ยวแม่สิโทรไปบอกอีกรอบนึง
จ้าแม่อันนี้คือชุดเต็มแล้ว
เต็มค่ะ
อืมจ้า
เต็มเลย
ค่ะ
จ้า
เลขวิ่งก็จอบเบิ่งเนาะเลขวิ่งก็แม่นคู่งวดนั่นล่ะถ้าแม่นผู้ใดจับได้
ค่ะกับหลักร้อยนะเขา
จ้าหลักร้อยก็มีแค่สามตัวมีหนึ่งมีสองมีสามเนาะ
จ้า
อืมลองพิจารณาเบิ่ง สำหรับตัวเลขก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็สู้เขาเด้องวดนี้สู้อาจารย์เขาเด้ออาจารย์ล็อกอะ สู้คือเก่าเนาะแม่เลือดนักสู้
สู้สู้
จ้า
สู้ไปก่อนสู้สู้ก่อน
ค่ะ จ้าแม่บ่ฝันหยังบ่
แม่บ่ฝันเลยแม่นะ
อืมค่ะค่ะบ่เป็นหยังเนาะอันนี้ก็สูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดก็ลองพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
นำไปเปรียบเทียบอาจารย์ใดที่เพิ่นดังๆว่าเลขวิ่งเป็นตานำไปลงทุนบ่เนาะคันเพิ่นมีเลขวิ่งตัวเดียว
ค่ะ
จ้ะ
หลายๆอาจารย์ที่เฮามาก็มาเปรียบเทียบใส่กัน
แม่นค่ะ
คันมักใดจึงจับใส่เนาะ
จ้าแม่ค่ะเอา
ค่ะผ่านไป
จ้า
ค่ะ
มักกะจัดโลดเนาะค่ะเอาแม่เอาฝากหยังถึง เอฟ ซี แฟนช่องเลยจ้า
ขอให้สาวบ้านนาและ เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรงเด้อรวยๆเฮงๆปังๆ
สาธุเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะแม่สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขทางแม่นครพนมให้ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อจ้า สำหรับตัวเลขแม่นครพนมในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดเป็นชุดเต็มจ้ะเพิ่นยังได้ตัดออกเนาะรอฟังว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นสิตัดให้เหลือน้อยบ่เนาะจ้ะ มาครบบนมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีเจ็ดมีเก้าจ้า สำหรับหลักร้อยมีหนึ่งมีสองมีสาม วิ่งบนให้มาเจ็ดกับเก้าเด้อค่ะ จับคู่ให้คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง และก็เก้าห้าจ้า สำหรับสามตัว สองเจ็ดสอง สองเจ็ดเก้า สามเจ็ดห้า และหนึ่งเจ็ดหนึ่งจ้ะ เพิ่นเน้นให้เด้อค่ะเด้อสองตัวมีเจ็ดสอง แล้วก็ เก้าสองที่เพิ่นเน้นๆจ้ะ สำหรับเลขสามตัวเน้นให้สองเจ็ดสองกับสองเจ็ดเก้าจ้ะ เอาไปเลขล่างจ้ะ เลขล่างมาครบล่างมีศูนย์มีหนึ่งมีสี่มีห้ามีแปดมีเก้าเด้อค่ะอันนี้มาครบล่าง วิ่งล่างเพิ่นให้สี่กับแปดจ้ะ สำหรับตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้ล่างมีศูนย์สี่หนึ่งสี่หนึ่งห้า ศูนย์ห้าศูนย์แปดแปดหนึ่ง แปดสี่แปดห้าแล้วก็เก้าห้าจ้า เพิ่นเน้นให้สองหางเออเพิ่นเน้นให้สี่หางเด้อค่ะสำหรับเลขล่างหนึ่งสี่แปดหนึ่งแปดห้าแล้วก็เก้าห้าจ้ะ ผู้ใดสะดวกเนาะค่ะอยากโทรทางเพิ่นได้โดยตรงสามารถโทรไปหาแม่นครพนมได้ที่ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด แปด สี่ หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง สี่ เอ่อ สี่ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด แปด สี่ หนึ่ง สาม สามจ้ะ เอาแคปหน้าจอจ้า กะหลายหางเนี่ยจักน้อยแต่เพิ่นบอกว่าให้รอโค้งสุดท้ายค่ะเพิ่นหาเลขดับมาตัดเด้อค่ะค่ะประกบงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งพร้อมจ้า สำหรับตัวเลขแม่นครพนม มักกะจัดจ้าขัดกะเลื่อนผ่านเด้อโกดหวยคำนวณมีเขามีหลุด งวดนี้หวยสัญจรเฮาต้องสู้ไปนำกันจ้า มักคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้เปิดค่าการมองเห็นจ้า หรือว่าผู้ใดมีตัวเลขอยากวางในช่องก็ เมนใต้คลิปมาจ้ะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code เนาะค่ะหลายๆคลิปสาวนากะปัก คิว อาร์ คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ เนาะค่ะเป็น ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัว ทักทายมาได้จ้ะ งวดนี้กะหวยสัญจรเดาทางยากพี่น้อง แต่กะเนาะค่ะชมรมคนรักตัวเลขสู่ต่อจ้ะ เอาพี่น้องในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามนาขอพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่หูสู่คนเฮงปังดังรวยสู่หูสู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข่าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ